วันเด็กแห่งชาติตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี เป็นวันหยุดราชการที่ไม่ได้การชดเชย มีคำขวัญวันเด็กของทุกปี โดยนายกรัฐมนตรีไทยมอบให้แก่เด็กไทย คำขวัญวันเด็กประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือ รักษาวินัย ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน โรงเรียนบ้านเม็ก ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลข้าวสาร อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็ก จึงได้จัดงานวันเด็ก เพื่อสนับสนุนพัฒนาการของเด็กให้เป็นคนดีสีสังคมต่อไป ภายในงานมีการจัดกิจกรรม แจกของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดี และมีการแสดงจากเด็กนักเรียนทุกระดับชั้น ในนามของครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านเม็ก ขอขอบพระคุณองค์การบริหารส่วนตำบลข้าวสาร พ่อแม่ผู้ปกครองที่ร่วมจัดกิจกรรมกับทางโรงเรียนด้วยดีเสมอมา ทำให้งานวันเด็กสำเร็จลุล่วง และเป็นวันแห่งความทรงจำที่ดีของเด็กที่จะเป็นเยาวชนในอนาคตต่อไป
พบกันใหม่เสาร์ที่สองของเดือนมกราคมปีหน้านะคะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน